หนึ่ง สอง สาม
ครับผมสวัสดีครับ อันนี้เฮาอยู่กับช่องต้าร์ นามนนท์แซมปิ้งครับผมพอดีมื้อนี้ มีลูกค้าออเดอร์คีย์บอร์ดมา ตัวนี้จะส่งไปสระบุรีครับผม อันนี้เดือนกันยาก่อนสิออกพรรษาแล้วอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ เฮาก็ ช่วงนี้ก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆบานนี้ ก็ได้ส่งเรื่อยๆครับผมอันนี้เพิ่งได้มีโอกาสรีวิวมื้อนี้ก็มีออเดอร์2เครื่องครับผมอันนี้เดี๋ยวเฮาเซตเครื่อง แล้วเตรียมส่งลูกค้าครับผม ช่วงนี้ก็สั่งจองได้ตลอดเวลา บ่ว่าจะมือแรกมือสองก็มีครับทักมาสอบถามได้จะเม่นในช่องนี้เลยหรือทักเฟซส่วนตัวต้าร์ นามนนท์ก็ได้ครับผมเดี๋ยวหรือไลน์ ID ไลน์เดี๋ยวใส่ไว้ในข้อความนี้ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเบิ่งเสียงเบื้องต้นครับตัวนี้จะเป็น ชุดแซมล่าสุดครับ2021ครับผมอันนี้ที่ฟังไปเมื่อกี้จะเป็นพวก Sound Effect ต่างๆครับผม Sound Effect นี่ถ้าอยากได้ผมมีไฟล์ให้ครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้ก็คือไปซื้อการ์ดใส่แล้วก็ไฟล์เดี๋ยวทักมาขอกับผมได้ครับผมเดี๋ยวจะเฮ็ดเพิ่มในเอฟเฟกต์พวกนี้เดี๋ยวจะเฮ็ดเพิ่มต่างๆเดี๋ยวเรามาฟังเสียง ที่เป็นเสียงแซม ที่แซมไว้อันนี้จะฟังเฉพาะแซมที่ผมเฮ็ดเนาะครับผม เดี๋ยวมาฟังเบิ่งเดี๋ยวเอาไปแบบเร็วเลยก็ได้ครับ อันนี้เช็คเครื่องก่อนครับผม ก่อนส่งลูกค้าว่ามีเครื่องมีปัญหาอย่างบ่ถ้าในกรณีนี้เขารับประกัน1ปีครับมีปัญหาอย่างก็ทักมา สอบถามผมได้ตลอดเวลาคือในกรณีที่เกิดจากเครื่องผมดูแลให้ตลอดครับบ่มีปัญหาครับผม อันนี้D50ครับกะมืออาจจะแข็งแน่เขาบ่ได้เล่นโดนครับแล้วก็เบิ่งใบ เสียงพวกนี้ก็เดี๋ยวจะเห็นมีเวลาว่างจะเฮ็ด EQ ให้ใหม่อยู่ครับผมเพราะว่ามันจะได้แก้ EQ หลายรอบเพราะว่า กับมาฟังร้องฟังบางเสียงกับ EQ มันจะสูงเกินไปอยู่เดี๋ยวจะแก้ให้ใหม่เดี๋ยวจะมารอติดตามเบิ่งครับผม สำหรับลูกค้าที่แซมไปก่อนหน้านี้เดี๋ยวถ้าผมแก้ไม่ถ้าอยากได้ก็ทักมาขอพิเศษได้ครับผม ก็เสียงเยอะอยู่ครับประมาณ70เสียงครับที่ไปแซมถึงเบิดจัดให้เต็มๆเลยครับเต็มเครื่องอันนี้ก็จะเป็นบาสที่ ก็จะประมาณนี้ครับผมแซมทั้งหมด ก็อยากได้เสียงใดเพิ่มก็ทักมาเม่นไว้ใต้คลิปก็ได้ครับว่าอยากได้เสียงไหนเพิ่มว่าสิ่งเสียงที่ต้องการถ้าจัดให้ได้เดี๋ยวจัดให้เลยครับผม อยากได้เครื่องรุ่นใหม่เครื่องมือหนึ่งมือสองทักมาสอบถามได้เครื่องใหม่พร้อมแซมครับผม ก็ เม่นสอบถามได้หรือโทรสอบถามได้ครับการสงสัยการใช้งานต่างๆก็มีเวลาก็จะตอบให้ทุกคอมเมนต์ครับผม ก็ช่วงนี้ก็น้ำท่วมน้ำมาก็ดูแลรักษาสุขภาพน้ำครับผมก็ จะเข้าหน้าหนาวแล้วครับผมก็ ช่วงนี้พี่น้องนักดนตรีเฮาก็ได้หยุดงานยาวก็สู้ๆทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ถ้ามีหยัง อยากสอบถามหรือสงสัยอันใดก็โทรมาสอบถามหรือเมนใต้คลิปได้ครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับมื้อนี้ไปส่งของให้ลูกค้าก่อนสวัสดีครับผม ครับ